ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในส่วนของ คลังสมบัตินะคะ เขาเรียกว่าคลังสมบัตินะคะ ก็ภายในก็จะเป็น ภาพ จิตรกรรมฝาผนัง จากข้างบนถึงข้างล่าง จากข้างบน สวยงามมากนะคะ คือ พระประวัติว่างั้นเถอะเนาะ Kommt schon mal zurück? โอเค คือด้านบนก็จะเป็นโดมหลายๆโดมรวมกันนะคะ แต่ละโดมก็ จะมีส่วนเชื่อมโยงกันด้วยเสา เอ่อ ซึ่งบางทีก็จะดูเอียงบ้าง ไม่ตรงบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็แต่เขาก็ ถือว่าได้รับการบูรณะปรับปรุงที่ ที่ ที่ดีดีมากเลยค่ะ แล้วก็ นอกจากข้างบนแล้วนะคะ แล้วก็ เอ่อ เบื้องล่างนะคะ ตามพื้น ก็จะเป็น ลาย ซึ่งส่วนมากนะคะ จะจะเป็นลายลายแบบนี้เขาจะเห็นในในเมืองที่แบบ อะไรนะ ส่วนของพระมหากษัตริย์มากกว่านะคะ อันนี้มีความเป็นรอยานมากเลยค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ ประติมากรรมที่ใช้ในการประดับประดา กะ ในอารามแห่งนี้นะคะ ก็จะมีการเก็บภาพไว้เนาะ ซึ่งเขาโครงเดิมก็จะยังคงเหลืออยู่บ้าง บางส่วนก็ได้ลบเลือนหายไปแล้ว บริ บูรณะปรับปรุงยังไม่ค่อย เท่าไหร่นะคะ ตามพื้นนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเห็นในส่วนของพระราชวังเนาะ พื้นที่สวยงามแบบนี้เนาะ อันนี้เป็นโบสถ์ที่ได้รับการ ยกย่อง และก็ได้รับความ เป็น ส่วนตัวมากที่สุดนะคะ ในความยิ่งใหญ่ของเขา คือได้รับอภิสิทธิ์ไม่ขึ้นตรงต่ออธิการหรือว่าเจ้าคณะนะคะ คือบ้านเราถ้าเป็นพระก็คือไม่ขึ้นตรงต่อเจ้าคณะอำเภอหรือเจ้าคณะตำบลนะคะ ขึ้นเขาจะขึ้นตรงต่อพระสันตะปาปานะคะ องค์เดียว นอกนั้นคือบริหารจัดการตัวเองหมดนะคะ คือ ถ้าเทียบกับบ้านเราก็คือพระที่ได้รับอภิสิทธิ์ไม่ขึ้นตรงต่อ เจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอ แต่ จะรับคำสั่งตรงจาก สมเด็จพระสังฆราชประมาณนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะที่แสดง ในโบสถ์แห่งนี้นะคะ ก็จะอาจจะจับภาพครบไม่ครบบ้าง ก็ จะเป็นภาพตามผักผนัง ที่เราเห็นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของคลังสมบัติ เขาบอกคลังสมบัติที่ซัว ก็ห้องเซฟนะคะ เป็นเซฟเนาะ เขาก็จะ ให้อยู่ในความมืด เขาจะ ไม่เปิดไฟ อันนี้คือพระแม่ อ่า ชื่ออะไรนะ มา อะไรก็ไม่รู้แหละ อ่านไม่ออกเลย is the อืม Madame Anton Anton Madame Anton ไหนเฮีย Madame Anton Anton
ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสคนสุดท้ายของอารามแห่งนี้นะคะ เธอได้ปกครองที่นี่ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วก็หายสาบสูญไป ล่าสุดพบว่าเสียชีวิตที่ปารีสในปี หนึ่งพัน เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด
นะคะ
สาเหตุที่เธอต้องหลบลี้หนีไปเพราะว่า อารามแห่งนี้ได้ถูกยึดครองแล้วก็ยึดเป็นสมบัติของชาติในสมัยของนโปเลียนนะคะ ซึ่งเขาไม่ได้มีความเชื่อในศาสนานะคะ ต่อมาก็ดัดแปลงให้เป็นคุกนะคะ ซึ่งก็จะทำเป็น เป็นห้องเล็กๆๆๆไว้ขังพระแม่ชีที่ยัง ยังอยู่ที่นี่นะคะ แล้วก็ ก็เอานักโทษมาขังนะคะ
ส่วนนี้เป็นส่วนของ เอ่อ กระดาษจำไม่ได้ สิบสอง ซองเบเนต เป็นส่วน เอ่อ ข้างในเป็นส่วนของโรงพยาบาล สิบสอง อ๋อ ข้างในเป็นส่วนของโรงพยาบาล โอ้ยสมัยอันนะคะพอเพียง ค่ะ ข้างบนนี้นะคะ หมายเลขหกก็จะเป็นห้องรับแขกนะคะ เป็นที่รับแขกเนาะ เขาบอกว่าเป็น เอ่อ ที่สำหรับ <laughs> ต้อนรับบนนะคะแล้วก็จะมองเห็นข้างล่าง
ข้างผู้มาเยือน
ซึ่งตรงนี้ก็จะไม่มีอะไรมากมายนะคะ คือสำหรับไว้ <laughs> จัดงานจัดนิทรรศการอะไรประมาณนี้ เนาะ ถ้าหากอยากจะขึ้นไปข้างบนสูงสุดอีก ก็ขึ้นได้แต่สูงไม่มาก มีแค่นี้ ชั้นถัดไปก็มันออกไปไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นนิทรรศการภาพนิ่งนะคะ ข้างในเนาะ เป็นนิทรรศการภาพนิ่ง ซึ่งเราก็สามารถนั่งชมได้ว่า เขามีการปรับปรุงอะไรบ้าง ประมาณนั้น สำหรับนักเรียนนักศึกษาก็น่าสนใจมากเลยนะคะ สำหรับผู้ เรียนรู้ฝ่ายเกี่ยวกับ สถาปัตยกรรม เกี่ยวกับการฟื้นฟูอะไรต่างๆ วัฒนธรรมของชาวยุโรปนะคะ ตอนนี้ก็เป็นส่วนของ พอนตรูท นะคะ ก็จะมีภาพ นิ่ง ภาพเคลื่อนไหวก็จะมีบ้าง แต่ก็ นั่นแหละค่ะ คนก็ช่างช่างจะเยอะ โอ้ย Glaubt ihr auch über Drachen? อันนี้ก็เป็นการทำงานสมัยใหม่แล้วนะคะ แสดงให้เห็นเขาเกี่ยวกับการบูรณะปรับปรุงที่เขาได้ทำไว้เนาะ อันนี้เราจะพา มาชมข้างล่างนะคะเอ่อเบื้องเบื้องนอกเนาะ ทางลงไป นะคะ ก็จะ มันกลิ่นไม้หน่อยหนึ่ง ซึ่งตรงนี้ก็จะนี่เป็นภาพจากข้างบนนะคะเราจะมองทะลุหน้าต่างลงไปเนาะ เมื่อกี้เราอยู่ข้างล่างแล้วเนาะเราก็ยังมองภาพซึ่งเปิดหน้าต่างไม่ได้นะคะเขาไม่ให้เปิดเนาะ นี่จะทำให้เห็นเนี่ยค่ะก็คือขอบหน้าต่างเนาะ ก็จะพยายามเก็บภาพในมุมนี้ให้ดูกันนะคะ ก็เป็นมุมของโบสถ์อีกแล้วค่ะ ซึ่งเป็นมุมที่ยังไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่เนาะ จะตามไปอีกค่ะ อย่า อ่าตรงนี้ก็จะเป็นมุมอีก อันหนึ่งเนาะ แต่ว่า เดี๋ยวจะไปอีกมุมหนึ่ง เป็นมุมที่เรามองจากหน้าต่างตรงนี้ก็จะเป็นอีกทางโล่งอีกอันหนึ่งนะคะข้างบนบนตัวอาคารเนาะ ก็จะเป็นสวน อีกอันหนึ่งสวนหนึ่ง สวน ชมนกชมไม้แต่มันจะอยู่ข้างบนข้างบนนะคะ ของตัวอาคารเนาะ ก็จะ มีการประดับประดาสวยงามไปอีกแบบหนึ่ง ค่ะ ซึ่ง จะเป็นส่วนของหน้าโบสถ์เนาะ แต่ถ้าเราออกไปข้างนอกเราก็จะเห็นเป็นไอ้ นั่นอีกอย่าง จะเห็นแต่ยอดยอดโบสถ์ยอดวิหารนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ชั้นที่สองของส่วนที่เป็น โรงพยาบาล แล้วก็ส่วนที่เป็นของ แม่ชีนะคะ ก็ อันนี้ก็คือระดับสายตาเนาะ เอาเบื้องบนนะคะ ก็จะเห็นเป็นประมาณนี้นะคะ ชั้นสองเนาะ ที่เราผ่านมานะคะ ก็จะเป็นซีกซ้ายเนาะ ซีกซ้ายของของ เรามาจากทางซ้าย ทางขวา ทางซ้าย เออ ว่าไป นะคะ ซึ่งข้างล่าง ก็จะเป็นสวนประมาณนี้นะคะ ก็จะมีความสวยงาม อีกระดับหนึ่ง มีความเป็นรอยัลมากเลยค่ะ รอยัล เป็นพระราชา เป็น อะไรแบบ อลังการมาก ถึงแม้ว่าจะเป็นชุมชนเล็กๆ เอ่อ ชุมชนชุมชนหนึ่ง อย่างที่บอกเขามีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งแสนสี่หมื่น ตารางเมตรนะคะ ก็คือ แปดสิบเจ็ด ไร่ประมาณนี้ค่ะ แปดสิบเจ็ด ไร่เศษเนาะ
อืม
อาคารอารามเก่าถึงแม้ว่าจะได้รับการเปลี่ยนปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบูรณะซ่อมแซมอย่าง มากมายหลายศตวรรษนะคะ แต่ก็ยังมีความหลงเหลือความเป็น เอกลักษณ์ของเขาอยู่นะคะ โดยเฉพาะศิลปะที่โดดเด่นที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้คือ เป็นครัว ครัวในยุคของโรมันนะคะ เป็นสถาปัตยกรรม ยุคโรมันนะคะ มองเห็นเหมือนสถูปเนาะ แต่ เป็นห้องครัวค่ะ เป็นห้องครัวนะคะ แล้วก็กุฏิก็ยังคงหลงเหลือความเป็น กุฏิเป็นความเป็น ศิลปะ ในยุคเรเนซองส์ นะคะ อันนี้เป็นอะไรที่หลงเหลือแบบโดดเด่นมากเลยนะคะ ค่ะ ในส่วนนี้ก็จะเป็น ภายในห้องครัว โรงอาหาร ยุคโรมันนะคะ เป็นศิลปะที่โดดเด่นที่ยังคงหลงเหลืออยู่นะคะ ในยุคโรมันเนาะ เดี๋ยวก็จะสาดกล้องให้ดูข้างบนนะคะ โอ้ ไม่ใช่ ตอนนี้มันเป็นข้างล่างเนาะ ก็เริ่มจากข้างล่างขึ้นข้างบน อาจจะเร็วหน่อยนะคะ มีจุดมีจอดบ้าง อันนี้ ก็สุดได้แค่นี้ จริงๆอ่ะเขาไม่ดูอีก ข้างบน จะทำเยี่ยงใด เห็นไหมคะ มันก็จะสวยงาม แล้วก็ที่เป็นตรงกลางแท้ๆเนาะมัน ส่องไม่ถึงเลยอะพี่น้อง สูงมากนะคะ ตรงที่เป็นยอดเจดีย์อะค่ะ ต้องถอยไปไกลแค่ไหนถึงจะเห็นเนี่ยค่ะ สูงสุด อันนี้จุดจุดที่เห็น เห็นไหมเนาะ ตรงไหนเนาะ เนี่ยค่ะ ก็คือยอดเจดีย์เนาะ แล้วก็ที่เป็นรูๆต่างๆนานาก็จะเป็น เป็นส่วนแหลมของเขาอีกด้านนอกอะค่ะ ก็ยังคงความสวยงาม ก็ไม่ได้ใช้งานแล้ว แต่ก็ยังใช้ เป็น อนุสรณ์สถานนะคะ อันนี้ ยุคโรมัน จะมีความโค้งความเว้าความเป็น โรมัน สวยงามมากค่ะ สวยงามมาก
ชมความงามภายใน ชมความงามภายนอกบ้างนะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆสถูปเจดีย์นะคะ ที่เขามาประกอบกันเนาะ หรือว่าคล้ายๆกับเตาอบพิซซ่าประมาณนั้นเนาะ ถ้าสมมุติว่าคนที่เคยสังเกตเนาะ ก็จะคล้ายๆเหมือนเตาย่างเตาอบนะคะ ในสมัยก่อนเนาะ อันนี้ก็คือสถาปัตยกรรมยุคโรมันค่ะ ที่ยังคง หลงเหลืออยู่แล้วก็ยังงดงามแบบ ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบนะคะ ตรงนี้เนาะ สำหรับคลิปเกี่ยวกับ อารามหลวงนะคะ ปราสาท ราชวังริมแม่น้ำหลัวนะคะ ตรงนี้เป็นอารามหลวงแห่งหนึ่งที่ เป็นที่ฝังศพของพระเจ้า เฮนรี่ที่สองและครอบครัวนะคะ ซึ่งก็จะเป็นพระเจ้าริชาร์ดที่หนึ่งและก็ ภรรยาและก็หลานสะใภ้ของเขาด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นที่สถานที่ที่สำคัญนะคะ ซึ่งพระเจ้า ทั้งสี่คนเนี่ยค่ะที่เอ่ยมาก็เป็น กษัตริย์ นะคะ เป็นเจ้าของอังกฤษนะคะ แต่มา ฝังร่างที่ ฝรั่งเศสนะคะ ก็มีความสำคัญมากเลยนะคะเนี่ยเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ